เอาละครับวันนี้ผม เอาละครับวันนี้ผมซีเกมเมอร์ Channel ครับ วันนี้เราจะมาแกล้งพี่ไทม์กัน ไม่ใช่พี่ 12 ไทม์นะ เดี๋ยวเจอกัน ผมกำลังโทรไปนะครับ ฮัลโหลครับ พี่ ถ้าผมแกล้งพี่ พี่จะไม่โกรธนะ
ได้
พี่โกรธไหม
แกจะแกล้งเรื่องอะไรคะแกจะแกล้งเรื่องอะไรคะ
<laughs> พี่เป็นเกย์เปล่า
ว่าแหละ
พี่มุกอะไรฝืด
ทำไมทุกคนต้องมาตั้งสงสัยต้องคนต้องมาต้องสงสัยพี่เรื่องนี้ทุกคนเลยไม่รู้เป็นไร
พี่ มุกอะไรฝืดที่สุด
จะตอบยังไงแกดีจะตอบอะไรแกดีไม่ได้ให้มันฝืน ที่แกจะเล่นมันฝืนนะว่าแกเคยเล่นไปแล้ว
ไม่ใช่ มุกนี้มุกใหม่ที่สุด
จ้ะ อายอมพรุ่งใหม่จะไปรู้ไหมเนี่ย
ไทม์ งงไหมพี่
เฮียก็ฝืนเลยครับ ฝืนที่เฮียเลย
นะ ฝืดสัสๆ พี่รู้จัก
ว่าสนิมขึ้นน่ะ
สนิมขึ้นเลยพี่ โทรศัพท์เลย หรือว่านาฬิกาที่ผมกำลังใส่
ว่าอาจจะพังได้เลย
โอ้โห ใจเย็นพี่ ใจเย็นพี่ อันนั้นมันคนละคลื่นละ อันนั้นจะลุกลามโทรศัพท์ผมละ อันนั้นไม่ใช่สนิมขึ้นสนิมแดกแล้วพี่
ขี้เกลือขึ้นโทรศัพท์มันต้องขี้เกลือขึ้น
<laughs> แล้วก็กินใช่ไหมพี่เขียว คนละพี่แกงอะ
พี่ก็มีอะไรมาถามแกเหมือนกันกาอะไรสีเขียว
กาอะไรพี่
กาอะไรสีเขียว
กาอะไรล่ะพี่
กาอะไร
ยอมละ
ค่ะยอมยัง
ยอม
กาลัมปี
จะ
กาลัมปี อี
มาดูแฟก พี่ม้าอะไรสีแดง
มาอะไรอ่ะยอม
ม้ากระเทศ
เออไปเลยไม่เคยวนไม่เคยลงนี้นี่หว่า
<laughs> พี่รู้ไหมว่าผมทำอะไรอยู่ กำลังอัดคลิปแกล้งพี่อยู่ <laughs> เอาละครับก็ขอจบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับ เจอกันคลิปหน้า บาย
จ้าจ้า
เดี๋ยวมาเล่นเกมกับพี่12ไทม์ทุยกับพี่ไทม์กันนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า วันอาทิตย์หน้าล่ะ ผมจะลงบาย